นะครับหลังจากภูมิใจไทยเพื่อไทยนักวิเคราะห์หลายคนเขาก็มองนะครับว่าเรื่องนี้ตกลงจะยังไงกันแน่เดี๋ยวต้องคุยกับคุณจุลพันธ์นะครับหัวหน้าหนิมอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจุลพันธ์ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญคุณวิชินันท์สวัสดีครับ
ครับสองประเด็นครับคุณวิทย์คุณจุลพันธ์ครับ
จุลพันธ์
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเมื่อวานนี่ผมเช็คดูแล้วเนี่ยหลายฝ่ายก็ ชื่นชมพรรคเพื่อไทยนะเพราะว่าคุณจุลพันธ์บอกว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะไปยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงนี้ขอขยายสั้นๆนิดเดียวครับ
คือกระบวนการตรวจสอบไม่ได้หยุดนะครับ
อ่า
แล้วก็เรียนเลยว่าเรื่องของความผิดพลาดความการบริหารที่ล้มเหลวในสถานการณ์ภาคใต้น้ำท่วมเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในเรื่องที่คงจะต้องหยิบยกเข้าไปใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
นะครับส่วนกระบวนการยื่นเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่ยังไม่ได้กำหนดและยังไม่ได้มีข้อสรุป
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าวันวันนี้เนี่ยนะครับณนาทีนี้เนี่ยผมไม่อยากจะให้สัมภาษณ์หรือว่าไปพูดถึงเรื่องของ
อืม ครับ
การอภิปรายมากนักนะครับอยากจะให้สังคมได้โฟกัส
อืม
กับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งพี่น้องประชาชนเสียหายและเดือดร้อนทางทางเศรษฐกิจและชีวิตจำนวนมาก
อ่า ครับ
แล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ใช่มาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการเมืองมากนักนะครับให้ไปโฟกัส
อืม
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนให้ดีกว่าที่เป็นอยู่
ครับ หลังวันที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเก้าธันวาคมคือหลังวาระสองของรัฐธรรมนูญนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราพอจะพูดได้ใช่ไหมเรื่องการยื่นหรือไม่ยื่นนี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ่า
คือเรื่องการยื่นหรือไม่ยื่นหรือเอ่อยื่นยื่นเมื่อไหร่เนี่ยคงคงเป็นเรื่องเรื่องซึ่งต้องหารือกันต่อนะครับแต่ไม่ได้กำหนดกรอบเวลาครับ
ครับ ไม่ได้กำหนดกรอบเวลานะฮะ คำว่าหารือหารือภายในพรรคหรือหารือกับทาง คุณเท้งคุณหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านด้วยพรรคประชาชน
เอ่อคงเป็นการหารือภายในพรรคครับแล้วก็ในส่วนของคุณเท้งเนี่ยเนื่องจากมีการพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะครับโดยมารยาทก็คงเอ่อคงต้องมีการพูดคุยแล้วก็แจ้งให้ทราบครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
อืม
อืม
ส่วนการตัดสินใจในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยก็ก็เป็นเป็นอำนาจโดยเป็นเป็นเป็นเอกสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วในการที่จะพิจารณา
แต่ ใช่ครับ
หรือเป็นเพราะว่าทางเพื่อไทยยังไม่พร้อมหรือเปล่าครับ
ไม่พร้อมอะไรครับ
ยังยัง ยังยังไม่พร้อมในการคัดหาสรรหาแคนดิเดตยังไม่เรียบร้อยหรือสสในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคครับ
เออผมว่าเรื่องของการคัดสรรผู้สมัครเนี่ยพวกผมนำนำหน้าพรรคอื่นไปเยอะมากนะครับ
อืมอืม
ผมเปิดไปแล้วสองร้อยห้าสิบ หกสิบเขตแล้วนะครับ
ครับ
ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยก็ยังอาจจะยังเห็นรายชื่อเดิมๆอยู่นะครับการส่งผู้สมัครเนี่ยอย่างเช่นพรรคขนาดพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราส่งเต็มพื้นที่นะครับสุดท้ายเราก็จะได้ผู้สมัครครบทุกเขตซึ่งไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาอะไร
อ่า
ในเรื่องแคนดิเดตเรายังไม่ได้เปิดเท่านั้นครับแต่มีคิวที่จะเปิดในเร็วๆนี้ครับ น่าจะไม่เกินกลางเดือนนี้ยังไงก็เห็นแน่นอนครับ
ทีทีนี้นี่คุณจุลพันธ์คิดว่าห่วงเวลาที่เหมาะสม เราจะพูดเรื่องอภิปรายได้เต็มปากเต็มคำอีกสักกี่สัปดาห์สิ้นเดือนธันวาไหม
อ๋อไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับจริงๆผมว่าให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายสามวันห้าวันก็คงจะมีการสื่อสารที่ชัดเจนกับสังคมครับ
นะฮะ อ๋อคือก่อนวันที่สิบสองนี้ก็น่าจะพูดได้แล้วว่างั้นเถอะก่อนเปิดสภาสมัย
แน่นอนครับก็ต้องมาก็ต้องมีความชัดเจนครับ เพราะว่าสังคมก็รอฟังอยู่ว่าการตรวจสอบรัฐบาลจะเดินหน้าอย่างไร
อ๋อ
นะครับ
งั้นก็ประมาณว่าก่อนสิบสองธันวาคมเปิดสมัยสามัญทั่วไปนี่เราก็สามารถพูดเรื่องน่าจะพูดเรื่องนี้ได้ประมาณนั้นนะ
ครับ อันนี้ขอถามเรื่องตัวแคนดิเดตที่ว่าจะส่งมาก็คือคุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะฮะลูกเจ๊แดงหลานคุณทักษิณตรงนี้เนี่ย
อืม
มีความมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ
อันนี้ไปเข้าใจกันเองนะครับผมผมยังไม่ได้มีการ ตัดสินใจกันนะครับในทางพรรคเนี่ยจะต้องมีกระบวนการคือต้องเข้าสู่กรรมการบริหารมีการหารือกันให้ครบถ้วนนะครับ คุณยศนันท์เนี่ยจริงๆแล้วชื่อ อาจารย์เชนเนี่ย
ครับ
ท่านก็เป็นบุคลากรที่ทำงานใกล้ชิดกับพรรคมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ ถาไปดูประวัติเนี่ยหนึ่งคือท่านเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่
อื้ม
นะครับในในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเมื่อปีห้าสิบนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ ไปเข้าสู่แวดวงวิชาการนะครับคือทำงานในเรื่องของ research ในเรื่องของการเป็นอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยนะครับได้ศาสตราจารย์มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ในส่วนของการทำงานกับพรรคเนี่ยก็ทำงานใกล้ชิดครับแล้วก็มาช่วยในเรื่องของงานนโยบายเนี่ย หลายปีแล้วครับก็มีโอกาสได้เข้ามา ทำงานกับทางพรรควันนี้เนี่ยก็เป็นตัวหลักคนหนึ่งที่ทำงานในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเช่นเดียวกัน
อืมก็ดูเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่นะ
ส่วนจะเป็นแคนดิเดตหรือไม่เนี่ยผมขออนุญาตยังไม่ได้มีข้อสรุปครับ
แต่ว่าแต่ว่าเที่ยวหน้าก็คงลงสมัครสสแน่นอนใช่ไหมคุณจุลพันธ์
เอ่ออันนั้นต้องหารือกันครับยังไม่ได้มีการพูดคุยครับ
อืมก็ยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมพรรคเพื่อไทยคือแคนดิเดตก็เราเสนอสามท่านสามชื่อเหมือนเดิม
สุดท้ายยังไงต้องเสนอสามชื่ออยู่แล้วครับเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
โมเดลการเสนอรายชื่อแคนดิเดตเนี่ยต้องเอ่อ ก็ พี่สำราญคงเห็นว่าครั้งที่แล้วเราก็ใช้ครบเลยครับสามท่านนะครับได้ได้มีการเสนอชื่อครบ
ใช่ใช่ อืม
ทั้งสามรายชื่อนะครับ
อ่า
ด้วยสภาพการเมืองในปัจจุบันเนี่ยใครไม่เสนอครบสามรายชื่อคงเป็นการเสียโอกาส
เสี่ยงมาก เสี่ยง
ครับ
เสี่ยงด้วยนะฮะอ่า
ครับ
อ่าอย่างไรเสียเนี่ยก็มีคนหลายคนข้องใจนะโผล่มาสามรายชื่อยังไม่มีชื่อคุณจุลพันธ์เลยเอ๊ะมันรับลวงพรางเปล่าวะ
อะไรนะครับ
ยังไม่มีชื่อคุณจุลพันธ์เลยนะฮะ
อะไรนะครับ
บอก
แคนดิเดต
สามชื่อที่เสนอมาเนี่ยบอกยังไม่มีชื่อจุลพันธ์เลยเป็นการรับลวงพรางหรือเปล่าฮะ
เอ่อผมเรียนว่า ยังไม่เห็นเลยนะครับผมยังไม่มีการเสนอชื่อกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ออกไปในหน้าสื่อเนี่ยคงเป็นการคาดการณ์ของสื่อแต่ละแขนงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้มี ประเด็นที่จะตอบครับเพราะว่ามันไม่ได้ออกมาจากทางพรรคครับผมก็ไม่ได้ทราบว่าที่ไม่ทราบสามชื่อที่พี่สำราญกับพี่พุทธินันท์พูด
ครับ
ครับครับ
คือใครด้วยครับ ครับ
<laughs> มันก็
ก็ไม่มันก็ไม่รู้จะเป็นข่าวข่าวลือหรือคือข่าวจริงที่มาก่อนเวลาหรือเปล่า
มีมี มีอยู่มีอยู่สองโผ
อ่าฮะอาจจะพี่สำราญ
นะ มีมีโต๊ะข่าวก็ฝากถามมานิดหนึ่งคุณจุลพันธ์ว่า
ครับ
เป็นไปได้ไหมจะไม่ใช้หนึ่งห้าหนึ่งอภิปรายลงมติหนึ่งห้าสองอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติ หนึ่งห้าหนึ่งลงมติ หรืออาจจะใช้หนึ่งห้าห้ารัฐธรรมนูญนะคือให้หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนี่เสนอต่อประธานรัฐสภาให้เรียกประชุมรัฐสภาหารืออภิปรายทั่วไป เรื่องของวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตบ้านเมืองเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะสักกี่เปอร์เซ็นต์
ต้องเรียนว่าเราคงไม่ปิดประตูนะครับผมผมคงไม่ไม่ไม่ตอบคำถามที่เป็นการปิดประตูทางเลือกของตัวเองนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
แต่ในขณะนี้ในพรรคไม่มีการพูดถึงหนึ่งห้าสอง หนึ่งห้า หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าห้าเลย
อ๋อยังไม่
นะครับมีการพูดคุยหารือกันเฉพาะการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติเท่านั้นนะครับยังไม่มีตัวเลือกอื่นเข้ามาพิจารณาครับ
เท่านั้น อ๋ออ๋อซึ่งเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าก่อนเปิดสภาสมัยสามัญวันที่สิบสองธันวาคมพรรคน่าจะแสดงท่าทีได้ชัดเจนมากขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะพูดนะฮะทราบว่ามีประชุมอยู่ไหม
ครับ ไม่ใช่ยังไม่พร้อมครับยังยังมองว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าผมขอเวลาให้ทางพี่น้องภาคใต้เขาได้พักหายใจ
ยังไม่เหมาะสม
แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจนิดนึงครับ
เอาให้เวลาหนึ่งนาทีมีข้อเสนออะไรที่เป็นพอเป็นสังเขปเกี่ยวกับการเยียวยาฟื้นฟูน้ำท่วมเนี่ยสั้นๆนะฮะหนึ่งนาที
คือรัฐบาลควรจะต้องมีกระบวนการในการบริหารจัดการที่เป็นรูปแบบที่มันเหมาะสมกว่านี้นะครับการที่บริหารจัดการเนี่ยต้องมี สิ่งที่เรียกว่า chain of command ที่มันชัดนะครับต้องมีผู้บริหารที่เข้าไปดูแลอย่างตอนที่เราเป็นรัฐบาลเนี่ยท่านนายกแพทองธารเนี่ยส่งรัฐมนตรีอิ่มธีรรัตน์ส่งท่านรัฐมนตรีณัฐพลเนี่ย
ครับครับ
ไปฝังตัวอยู่ที่เชียงรายเลยจำได้ไหมครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ที่นั่นเนี่ยบริหารจัดการหน้างานเพราะหน้างานเนี่ยมันมีความจำเป็นจะต้องมีผู้ตัดสินใจ
อืมอืม
ที่สามารถ make decision ได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญกระบวนการในการเยียวยาหลังจากนี้เนี่ยต้องดูให้ครบมิติมันไม่ใช่แค่เรื่องของเม็ดเงินมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเข้าไปซ่อมแซมมันมีเรื่องของจิตใจด้วยนะครับการที่ต้องส่งนักจิตวิทยาลงไปในพื้นที่เพื่อไปฟื้นฟูจิตใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้ที่มันจะหายไปในช่วงที่กำลังฟื้นตัวสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆที่
ครับ
มองแล้วเนี่ยอย่างต่ำต้องมีหก หกเดือนหนึ่งปีกว่าจะกลับมาอยู่ในภาวะ ปกติได้
ครับ
นะครับต้องมีกลไกในการอัดฉีดเงินงบประมาณเข้าไปเป็นพิเศษเพื่อให้เขาสามารถที่จะฟื้นตัวแล้วก็สามารถให้พี่น้องประชาชนกลับสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่
ครับ ครับ
ต้องเร่งดำเนินการและทำให้เกิดความชัดเจนเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็กลับมายืนได้อีกครั้ง
โอเคครับขอบพระคุณมากครับที่ฉีกเวลามานะปลีกเวลามานะครับขอบพระคุณนะคุณหนิมครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
เห็นว่ามีประชุมอยู่ด้วยนะฮะก็
ประชุมกรรมการบริหารพรรคทุกวันอังคาร
อ่า ครับ
นะฮะ คือนิดเดียวท่านผู้ชมคุณต๊อบ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็เพิ่งพูดกันเมื่อวันสองวันนี้เองนะแต่ว่าโอกาสเป็นไปได้เนี่ยก็คงจะน้อยอะนะ
น้อยใช่ไหมฮะ
เพราะว่าคืออะไร
ผ่า
มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรณีที่มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคง ปลอดภัยหรือเศรษฐกิจของประเทศ สมควรที่จะปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างรัฐสภาและคณะรัฐมนตรี ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรจะแจ้งไปยังประธานรัฐสภาขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมรัฐสภาก็ได้ นี่นะในกรณีนี้ประธานรัฐสภาต้องดำเนินการให้มีการประชุม ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับการแจ้ง แต่รัฐสภาจะลงมติในปัญหาที่อภิปรายมิได้
อืม
จบ
น้อยโอกาสน้อย
ก็คงจะใช้
อ่า
นะทีนี้นะแคนดิเดตเขายังไม่เปิดเผยนะ
ส่วนผลจุลพันธ์ ยังไม่เปิดเผยสรุปว่าไม่รู้จะเป็นข่าวจริงที่มาก่อนเวลาหรือจะเป็นข่าวลือ จริงๆ
คือผมเชื่อว่าอย่างน้อยนี่มีชื่อคุณ
ยศนันท์อาจารย์เชนรองศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์นะ อาจารย์เชนเนี่ยแน่นอน
ยศนันท์
อ่าคนที่สองคุณหนิมก็ต้องติด
มีชื่อคุณหนิมจุลพันธ์นะนะ
อ่าคนที่สาม ใครสุริยะเหรอ
เอ่อ
หัวใจหัวใจ
รุ่งเรืองกิจ
อ่านะ
เออ
ได้ไหม
ก็ได้ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ ไม่งั้นพาหัวใจหนีนะ
อ่าแต่ว่าใน
อ่า
ในการประชุมภายในพรรคยังอ่าเขาบอกยังนะก็เดี๋ยวต้องรอดูและการยื่นอภิปรายอ่ะ
อ่า ทีนี้นี่ ทีนี้ในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ ผมฟันธง
ว่า
ว่าไม่ยื่น
อืม
ไม่ยื่นจนกว่าที่อาจารย์สมชัยว่าแหละครับ
ครับ
จนกว่ารัฐธรรมนูญจะลงมติในวาระสาม
อืม
วาระสามคือไม่วันที่ยี่สิบหกหรือไม่ก็ยี่สิบเก้าธันวาคม
ก็ ธันวาคมนี้
วันที่สิบเอ็ดเนี่ยลงมติวาระสองตอบสิบ
อืม
สิบเอ็ดนี่วาระสอง นะพอสิบสองธันวาคมเปิดสมัยสามัญแล้ว ประชุมกันทีก็วันนั่นแหละวันที่สิบห้าธันวาคม
อืม
ก็ผ่านวาระหนึ่ง แล้วผ่านวาระสองในวันที่สิบ สิบเอ็ดแล้วนะ ก็รอวาระสาม จนกว่าจะรู้คำตอบเรื่องวาระสาม
อ่า
พรรคการเมืองทั้งพรรคแดงพรรคส้มเนี่ยเขาถึงจะคิดอ่านว่าจะยื่นหรือไม่ยื่น
ครับ
นะฮะ
ก็อย่างที่หัวหน้าหนิมบอกอ่ายังไม่ยื่นไม่ได้แปลว่าจะไม่ยื่น
แต่ตอนนี้ก็ต้องไว้ไว้เชิงไว้ฟอร์มกันหน่อยนะคล้ายๆว่า
อ่าไว้เชิงก่อน เออ
เอ้ยฝ่ายค้านเงียบได้ยังไง
ไม่ได้ต้องกักกักไว้ก่อน
นะ ต้องรักษา
ช่วงนี้
เอฟ ซี รักษาฐานเสียงเอาไว้ด้วย
ครับ มีผลกันหมดเลยนะครับ
อ่า
เอาละครับหมดแล้วใช่ไหมพี่สำราญครับ
ก็ราวๆนี้
เราเรานี้นะ <laughs> แต่เดี๋ยวช่วงหน้านะเราต้องมาคุยกันต่อ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ